เอาละครับก็ใกล้ถึงเวลา นาทีประวัติศาสตร์ครั้งที่2นะครับ <laughs> นะหลังจากเมื่อวานนะครับ ที่ประกาศเกมจะเปิดจริงนะแล้วก็ทำการเลื่อนนะครับตอนนี้ อีก30วินะครับ เกมจะเปิดแล้วนะสำหรับโหมด เกม Hero Cat โหมด My Game นะฮะ เดี๋ยวมาดู สถานการณ์กราฟกันก่อนนะครับสำหรับ HCT ตอนนี้นะครับยังคงอยู่ที่ 0.165 นะฮะ ถ้าเกมเปิดเนี่ยราคากราฟจะพุ่งไหมนะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับอันนี้เราลองเล่นข่าวดูนะ แอดก็ได้ซื้อ HCT ไว้แล้วนะฮะ เล็กน้อยนะ อีก5วินะฮะตอนนี้คนในกลุ่ม ตอนนี้นะคนในกลุ่ม Telegram ก็ มาแล้วนะฮะเที่ยงแล้ว นับถอยหลังแล้วครับ เปิดไหม จะมีประกาศอีกหรือไม่นะ ตอนนี้ ใน Telegram เงียบกัน ทุกคนเลยนะครับไม่มีแม้แต่ แชทพิมพ์นะฮะ งั้นเดี๋ยว ไปแอดลองไปเข้าดูนะ ลองไปเข้าดูก่อนนะว่าเข้าได้หรือยังนะฮะ ดูสถานการณ์นะครับ ในกลุ่มบอกยังไม่เปิดนะครับมันยังไง ไหน ปึ๊บ Open Beta Ready to fight ไหนล่ะ จะโดนอีกหรือไม่นะครับโดนสับขาหลอกอีกหรือไม่นะ สำหรับวันนี้นะครับ ถ้ายังไม่เปิดอีกนี่แอด นะปิดคลิปไปนอนต่อนะครับ <laughs> นะ โอเคเขาบอกอีกแป๊บหนึ่งเขาจะแจ้งแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูสถานการณ์กราฟกันต่อนะฮะ ไปแล้วครับคนเทไป 16,000 แล้วฮะ ไปแล้วครับ มีวาน เทไป 16,000 ดอลลาร์นะฮะ เมื่อตอนเที่ยง1นาทีนะครับ ฮะยังไง วันนี้มาดูนะครับว่ากราฟจะขึ้นไหมนะถ้าเกมเปิดจริงๆนะครับ จริงๆวันนี้น่าจะเปิดแล้วล่ะนะ แต่ตอนนี้ทุกคนก็ นิ่งกันหมดนะฮะ ในกลุ่มก็เริ่มมาแล้วนะครับว่าเลื่อนไหมตกลง จะได้ กุญแจ HCK เพิ่มอีกไหมนะครับสำหรับวันนี้นะอีกหนึ่งดอก นี่นะครับมีคนเห็นเหมือนแอดนะครับ มีวานเทไปแล้ว 16,000 นะฮะ ราคาร่วงนะครับ สงสัยจะได้นอนต่อนะครับสำหรับ <laughs> วันนี้นะ แต่คิดว่ายังไงนะครับสุดท้ายนะเกมก็ต้องเปิดอยู่ดีนะครับ นะจะเปิดช้าเปิดเร็ววันนี้ไม่ว่านะ ขอให้ เปิดมาแล้วไม่มีปัญหาอันนี้นะครับคือ สิ่งที่แอดเนี่ยต้องการมากที่สุดนะครับคือเกมเปิด แล้วไม่มีบั๊กไม่มีปัญหาอันนี้ก็โอเคนะ ต่อให้เปิดช้าแต่ว่า ไม่มีปัญหาเรื่อง ฝากเงินถอนเงินอะไรพวกนี้ครับ อันนี้ก็จะดีนะครับแต่ถ้าฝืนเปิด แล้วเกมมีปัญหาเนี่ย จะแย่นะครับเพราะว่ามีตัวอย่างหลายๆเกมเนาะที่ ฝืนเปิดอะไรอย่างนี้นะครับออกมามีปัญหาก็ต้องปิดใหม่นะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูเกมมาหรือยัง รีเฟรชหนึ่งที ยังนิ่งอยู่นะครับคลิกไม่ได้นะฮะทำอะไรไม่ได้เลยนะ แล้วก็กุญแจตอนนี้ ได้มาไหมกุญแจ HCK อยู่ไหน ไม่เห็นได้ HCK เลย จริงๆ HCK เขาแจกอยู่นะครับ เมื่อวันก่อนนะ แต่ว่าน่าจะยังไม่เข้านะ อันนี้แอดมาเช็ค HCK นะครับ มีไหมยังไม่มานะครับ หรือต้อง Connect ก่อน ยังไม่ได้ Connect Wallet เลย กลับไปดู My Game นะฮะ Refresh หนึ่งทีนะครับ นิ่งอยู่นะฮะ กลุ่มว่ายังไงครับ เดี๋ยวรอดูอีกสัก 5 นาทีนะครับ ถ้า ประกาศอะไรยังนิ่งอยู่นะ แอดก็อาจจะต้อง จบคลิปนะครับ แล้วก็ ไปพักผ่อนนะ วันนี้ก็ รอเกมเปิดมาทั้งคืนนะฮะ แล้วก็ตัดต่อคลิปเทคนิคต่างๆนะที่เพิ่งอัพลงไปเนาะ สำหรับใครที่ อยากทราบเทคนิค 7 เทคนิคการเล่นนะครับ แอดทำคลิปไว้แล้วนะในช่องนะครับ สามารถ ไปดู ได้นะครับ ตอนอัปโหลดคลิปใหม่ไปแล้วเนาะ ไปดูในช่องได้นะครับ มีเทคนิคดีๆนะ เตรียมตัวสำหรับการเล่นนะ แต่ว่าช่วงนี้นะ แอดว่า ก็ใจเย็นๆก่อนแล้วกันนะครับ น่าจะต้องรอให้เกมเปิด เล่นได้จริงๆก่อน แล้วค่อย ฝากเงิน USDT เข้าไปดีกว่านะ สำหรับเทคนิคที่ ฝากเหรียญเข้าไปก่อนนะครับ แอดว่าน่าจะแอดยังไม่แนะนำแล้วกันนะครับ นะ รอดูท่าทีก่อนนะ ให้เกมเปิดจริงๆ เล่นได้จริงๆก่อนแล้วกันนะ จะได้ไม่ต้อง มาเสียอารมณ์นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนใจเย็นๆนะครับ ในกลุ่มเขาบอกกันแล้วนะ โอเค อ่ะ งั้นก็ เดี๋ยวมารอดู อีก 4 นาทีนะครับ นะ 0.5 CK เราดูกันว่าจะได้ไหมนะฮะ CK ตอนนี้คนขายเป็นยังไงกันแล้วสภาพนะครับ เทกัน ลืมล่ำ นะฮะ มีคนเทไป พอสมควรนะครับแล้วก็มีคนช้อนอยู่บ้างนะ นะครับ รอลุ้นนะ แต่ วิเคราะห์ว่า เกมเนี่ย ถ้าเปิดมานะครับเหรียญก็อาจจะขึ้นแต่ไม่มากนะ จนกว่าจะ ทราบ ROI ที่ชัดเจนนะครับว่าโหมด My Game เนี่ยเมื่อลงทุนแล้วนะซื้อเหรียญ HCK ซื้อ เอา USDT มาซื้อแมวอะไรเงี้ยครับมาอัพแมวเอา HCK มาอัพอาหารแมวให้แมวเลเวลขึ้นเอาไปต่อสู้ฟาร์มปุ๊บๆไปเนี่ยครับ ROI คืนทุนอยู่ที่ตรงไหนนี่แหละครับคือจุดสำคัญที่จะทำให้ผู้เล่นเนี่ย เข้ามาเล่นเข้ามาซื้อเหรียญ HCK นะอันนี้มุมมองของแอดนะครับ ก็ คิดว่า เกมเปิดจริงๆกราฟก็อาจจะขึ้นแต่ว่าไม่หวือหวามากนะครับ จนกว่าจะ มีคน คำนวณ ROI ได้นะครับแล้วก็มีการ กระจายข่าวในกลุ่มคอมมูนะแล้วก็กระจายกันต่อๆไปนะครับก็จะทำให้นักลงทุนเนี่ยเข้ามาสนใจนะแล้วก็เข้ามาเล่นในโหมด My Game นี้นะฮะอันนี้คือมุมมองส่วนตัวของแอดนะฮะสำหรับ การเปิดของตัวเกมโหมด ใหม่ที่กำลังจะเปิดนะครับ อ่ะตอนนี้ก็ เที่ยง10นาทีแล้วนะครับก็เดี๋ยวแอดจะไม่รอแล้วกันนะก็ ไว้ จะมา อัปเดต ให้อีกทีหนึ่งแล้วกันว่าเกมเปิดตอนไหนนะครับ บางคนก็อุตส่าห์ตื่นมาตั้งแต่6โมงเช้าเลยนะฮะนี่แอดยังไม่ได้นอนเลยนะ <laughs> มารอทำนาทีประวัติศาสตร์นะครับ นะ ก็ ไม่เป็นไร ผิดปีหรือเปล่า <laughs> ดูก่อนนะครับ นั่นสิ เกมเปิดปีหน้าหรือเปล่านะ <laughs> มีคน พิมพ์มานะ นะเขาก็แอดมินแจ้งมาแล้วนะครับว่า ทุกคนใจเย็นนะ แล้วก็พวกเรากำลัง ทำอย่างดีที่สุดนะครับ อ่ะโอเคงั้นก็ ไว้เกมเปิด แอดจะมาทำคลิปอัปเดตทีหนึ่งแล้วกันนะครับ สำหรับตอนนี้ก็ กราฟน่าจะไม่ขึ้นแล้วล่ะนะเพราะเกมเล่นไม่ได้นะ ที่บอกจะเปิด ตามเวลานะครับก็ไม่ได้นะครับ น่าจะมีปัญหา เกิดขึ้นหรือเปล่านะครับในระบบนะ โอเคนะครับก็ ขอจบคลิป นาทีประวัติศาสตร์ แห่งการเปิดเกมรอบที่2นะครับไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะ ก็เอาใจช่วย ทีมงานเดฟสู้ๆนะครับ ให้เกมเปิดออกมาได้ให้ทุกคนได้เล่นแล้วก็ได้ Play to Earn กันนะฮะ นะก็อย่าเพิ่งบอกรักกันนะครับ <laughs> เราเล่นนะ แต่ดูแล้วทีมเดฟตั้งใจทำนะครับตั้งใจทำเกมนะพอดูจากระบบเกมต่างๆนะครับ คงไม่น่าจะบอกรักกัน เร็วนะครับนะ ก่อนหน้านี้ก็มีแบบติดจรวดเลยนะครับเกมหนึ่งนะเกมอะไรนะเกมปูจ๋า <laughs> นะครับ เกมเปิดได้ไม่ถึงวันนะครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะโอ้โห วงการนี้นี่ โหดกัน หลายหลายหลายอันเลยนะ แอดโดนไปตั้งแต่ BNB Hero นะครับนะ C m i โอ้โห นะครับ <laughs> อ่ะไม่มีอะไรจะพูดแล้วแล้วกัน ที่เหลือก็ได้แต่รอนะครับ นะให้เวลา เป็นตัวพิสูจน์แล้วกันนะครับ เดี๋ยวแอดก็ต้องขอตัวไปพักผ่อนแล้วนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดี Money All Day ทุกท่านนะครับ